ตอนเช้าหมอกลงครับที่นี่เหรอครับ เดี๋ยวผมจะไป ดอยสะเก็ดนะเดี๋ยวเดินไป ทาง ริมแม่น้ำนะครับ จะมีรถสองแถวดอยสะเก็ดนะครับ นี่ร้านประจำผมเลยนะเนี่ย จริงๆเราจะดักขึ้นตรงนี้ก็ได้นะแต่ อีกนิดเดียวก็ต้นสายแล้วนะตรงสะพานลอยเนี่ยนะเดี๋ยวผมเดินไปต้นสายดีกว่านะครับ เดินเล่นด้วย รู้สึกจะเป็นรถสีเหลืองคันนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน แต่เขาเขียนว่าน้ำพุร้อนด้วยไม่แน่ใจ
อ่าคน คนเมืองนี่เนี่ยเป็น
ที่ไปตรงวัดดอยสะเก็ดปะครับ
วัดดอยเกตขึ้นเลยลูก
ครับเท่าไหร่ครับค่ารถ
อ่าถ้าลงรูปมันแล้วเดินขึ้นไป
ใช่
เก้าห้าบาทพอสักกำเนอะ
สาว ครับครับ
ขึ้นในกาลูกได้ไปที่ไหนอ่ะ
รอสักกำ อ่ะคันนี้เลย โอ้มีของอยู่แล้ว อันนี้เป็นรถไปลำพูนนะลักษณะเป็นอย่างนี้นะนี่ผมขึ้นรอเลยแล้วกัน ไม่มีคนเลย โอเคผมขอพี่เขาว่าให้ไปส่งข้างบนนะครับค่าโดยสารสี่สิบบาทนะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไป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 ถึงน้ำพุร้อนเลย
ไปถึงน้ำพุร้อนนี่เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าอยากไปเที่ยว ห้าสิบห้าบาท
โอ้ถูกจัง
ถ้าอยากไปเที่ยวน้ำพุร้อนไปเที่ยวน้ำพุร้อนก็ได้
แล้วขากลับมีรถออกมาไหมครับ
โอ้โห รถคันสุดท้ายออกสามโมงนู่น
อ๋อเหรอ
สามโมงแล้วแน่นอนที่สุดเลยคันสามโมงเนี่ยคนไหนไม่ออกคันไหนไม่ออกมันโดนปรับ
อ๋อ โอเค
อืมถ้าจะไปถ่ายรูปในถ้ำก็ได้ถ้ำมังกรโอ้ยสวยเลย
ไม่เป็นไร อ๋ออ๋อเคยเคยไปแล้วฮะ
มา
แต่ผมไปแค่วัดแล้วกันนะครับ
ผมเจ๊กอะ
ถึงแถวดอยสะเก็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอ่อ ผมเหมาให้เขาไปส่งข้างบนวัดนะครับ บนบนเขานะครับแต่เดี๋ยวขากลับเดินลงมาเองนะนะเห็นปะเห็นพระธาตุนะครับ ขออนุญาตชี้นะ พอลงมาปุ๊บมันจะมีอ่าเหมือนท่ารถนะฮะเป็นรถเหลืองนะ ปกติผมเคยมาก็คือนั่งรถเนี่ยฮะมาลง อ่ามาลงตรงเนี้ยฮะแล้วก็เดินขึ้นวัดเอง ขึ้นบันไดก็ได้นะครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขากลับผมจะขึ้นรถตรงนี้กลับนะครับ ไปกาดหลวงนะ จะมีเครื่องทำสังฆทานนะครับทำบุญซื้อก่อนได้นะ จริงๆถ้าเกิดมีแรงไหวนะก็เดินขึ้นได้นะเมื่อก่อนผมช่วงวัยรุ่นผมมาเนี่ย ก็คือแบ็คแพ็คเลยนะฮะ มาจากเอ่อห้าเขตนะ ฮิวเป้มาเลย <laughs> เขาเมื่อก่อนหนุ่มๆยังยังไหวนะครับเนี่ยจะมีทางขึ้นวัดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาไปส่งข้างบนนะครับ อ๋อครับเคยเคยไปแล้วครับหลายรอบ ครับครับ รถขึ้นไปได้
เมื่อเช้าอ่ะ
อะไร
หมอกตอนหมอกลงน่ะ
ตอนเช้าหมอกลงเหรอครับอ๋อที่นี่เหรอครับ
เออนี่แหละคน
อุ้ย ว้าวถึงแล้ว โอ้มีร้านกาแฟด้วยอ่ะ โอเคลงตรงนี้นะครับ อุ้ยมีขึ้นไปข้างบนอีก ปกติผมจะมาแค่เอ่อตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นรถ อันนี้ผมยังไม่เคยมา ผมไม่รู้นะเนี่ยว่ามีตรงนี้ด้วย เคยมาแต่ตรงนู้นน่ะเดินขึ้นบันไดมานะ มีพระนอนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนนะครับตรงนี้มีห้องน้ำนะ โอเคผมพร้อมละเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะครับตรงนี้ที่บอกว่าเป็น เป็น เอ่อพระที่สร้างใหม่นะผมคิดว่าสร้างใหม่เพราะคราวที่แล้วผมมายังไม่เห็นนะ ตรงนี้เป็นคชสีห์นะครับ ป่ะสู้ชีวิตนะครับเราขึ้นไปข้างบนนะ นี่เดินเท้านะครับ สวยมากเลยตอนนี้ <laughs> เป็นวันที่ไม่มีคนนะฮะ เอ่อสังเกตบันไดจะไม่สูงมากนะก็คือไม่ไม่เมื่อยนะครับค่อยๆค่อยๆขึ้นไปนะครับ ผมชอบบันไดจังเลยนะขั้นเขายาวดีมันวางขาตั้งกล้องได้เนาะ แล้วถ่ายรูปอย่างนี้ได้ นี่ดูวิวนะครับ จากตอนแรกที่ขึ้นมาเนี่ยรถมาส่งผมเนี่ยผมว่ามันสูงแล้วนะมันเป็นจุดที่ผมเคยมาแล้วผมว่ามันสวยแล้วนะ นี่ก็ทำบุญนะครับขวดละสิบบาทนะก็ถือว่าโอเคเขาอำนวยความสะดวกให้เราเนาะแล้วก็ เอ่อได้ทำบุญด้วยนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ทางซ้ายตรงนี้จะเป็น เอ่อถนนนะครับถนนขึ้นไปข้างบนได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าขึ้นมาตรงไหนนะครับเพราะว่ารู้สึกจะลอดใต้ตรงเนี้ยฝั่งนี้จะเป็นเอ่อด้านด้านที่ไปเข้าเมืองเชียงใหม่นะครับผม วิวสวยนะครับวิวมุมสูงนะครับ
ใช่ มันจะมองไม่เห็น
ตรงนี้ถ้าขึ้นไปให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เออมามาวัดกลางวันผมแนะนำให้ใส่ถุงเท้ามานะครับ โอ้เพราะว่าพื้นน่าจะร้อนมากนะครับ เราเดินผ่าน ประตูตรงนี้ไปนะครับ มีเพื่อนๆตรงนี้เห็นเขื่อนด้วยครับ แต่ผมอ่านไม่ออกอ่ะ ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่า เนี่ยเขื่อน จะเป็นสันเขื่อนตรงนี้ฮะเป็นเหมือนบนบนภูเขานะครับ บันไดสองร้อยยี่สิบเจ็ดขั้นนะครับ เนี่ยมีบอกตรงนี้นะ สองสองเจ็ดขั้นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ศาลาสีเขียวนี้ปิดนะครับเขา อืมน่าจะเข้าไม่ได้ ด้านซ้ายมือมีร้านกาแฟด้วยนะครับ อืม